ว้าว ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับน้องผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> ไม่มั้ง ไม่มั้ง ถ้าอย่างนั้นคือเซ็งเลยนะ ชิราเบรุ 子供の字で通っちゃダメと書いてある。子供の字อักษรของเด็ก โทษจะดาเมะผ่านไม่ได้นะโตะ書いているมีการเขียนว่าอย่างนั้นห้ามผ่านว่างั้น เด็กผู้หญิงแน่ๆเลยอะใช่ไหม อย่าบอกนะว่าสถานที่มันลิงก์กัน เดี๋ยวเราลองไปดูซิ จะเจอน้องผู้หญิงไหม เอ้าไม่เจอแฮะ อุ้ยตกปลาได้ไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าตกปลาได้อะ อุ้ย จริงดิเย่ตกปลาดีกว่า
よっ。
โอ้ยมุมกล้องดีมากเลยอะใต้สะพานนึกถึงตอนสมัยพี่ดิวยังเด็ก คือพี่ดิวจะอยู่ในโซนคานากาวะเคนชิงาซากิชินะครับทุกคนซึ่ง มันก็จะมีสถานที่ที่มีแม่น้ำลักษณะแบบนี้แหละแล้วก็มี สะพานแบบนี้บรรยากาศประมาณนี้เลย ตอนเด็กๆอะนะ ได้ขวดพลาสติก เปตโตโบโตรุเอามาทำอะไรก่อนฮัลโหล เฮ้ยตรงนี้มีรังนกด้วย เดี๋ยวนะ ทำไมเจอแต่คนหน้าเหมือนกันเนี่ยเมืองเนี้ยเด็กหน้าเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมプリンスอ๋อนึกว่าใครここから先はレアにさらにレアな魚の宝庫まだ通すわけにはいかないんだぜとここから先はต่อจากตรงนี้เนี่ยมาขวางทางพี่หนุ่ยนะさらにอีกขั้นหนึ่งレアな魚ปลาที่มันหายากโฮโกคือกล่องสมบัติ พูดง่ายก็คือถ้าเลยตรงนี้ไปเนี่ยมันคือกล่องสมบัติสำหรับ ปลาที่หายากอีกขั้นหนึ่งซาลานิ ซาลานิก็คืออีกระดับหนึ่ง มาดะยังโทสุวากินิวะอิกาไนดาเซโทไม่สามารถที่จะปล่อยให้ไปได้เซโท ไปไม่ได้อีกแล้วเศร้า เรามาถึงได้แค่นี้ แต่ทุกๆคนครับอย่างน้อยเราก็ได้ไอโคโตบะครบละ ดังนั้นเราจะไปตรงนั้นได้ละ ทุกวันจันทร์กี่โมงปกติพี่ริวไลฟ์สดวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย 2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์จะเป็น 2 ทุ่มครึ่งนะครับวันจันทร์เริ่มจาก0ถึง N5 วันอังคาร N4 วันพุธ N3 วันพฤหัส N2 วันศุกร์ N1 ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเรียนภาษาญี่ปุ่นจากเกมนะครับดังนั้นปกติเนี่ย ที่พี่ริวเล่นเกมอย่างนี้ปกติจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ ปกติจะเล่นเสาร์อาทิตย์นะ 2 ทุ่มครึ่ง ชิโร่หาอะไรเจอปะ โอ้ย
ふうふう。
สกิง อะ จริงดิได้ผงทองบ้าไปแล้วมีผงทองด้วยเหรอเนี่ย ชินจังรวยแล้ว <laughs> ชิโร่ ไปหาสกิงเยอะๆรวยแน่ๆเลยอ่ะไปขุดทอง <laughs> ได้มาจากไหนเถอะฮัลโหล มีผงทองด้วยอ่ะ จริงๆแล้วมันเป็นทรายนะครับทรายทองผงทองนี่แหละ คมบาวะเดียวอันนี้คมบาวะวุตโตซังยินดีต้อนรับ ทักทายทุกคนนะครับ ปกติพี่ดิวสอนภาษาญี่ปุ่นจันทร์ถึงศุกร์2 ทุ่มนะแต่พอดีว่าเมื่อวานไปสอบกันวันนี้ก็เลยพักผ่อนนะครับเรียนภาษาญี่ปุ่นจากเกมซึ่ง เพื่อนๆต้องรู้นะเรียนภาษาญี่ปุ่นจากเกมเนี่ยมันมีข้อดีเยอะมากนะครับ
やっほうほう。
หนึ่งก็คือได้เรียนภาษาต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่ไม่มีในตำรา
やっやっほうほう。
ก็พี่ดิวสามารถสอนได้อยู่แล้วเพราะพี่ดิวหน้าตาดีนะครับ โอ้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  นัตสึชื่อกักกือเก็บเกี่ยวว้าว
ほうほう。
คุณย่า ฮาตาเกโนโจชิวะโดได เป็นยังไงบ้างการปลูกผลไม้ปลูกผักเป็นยังไงมีเสื้อดีว่าชิคกะริยารัมโตเน่การให้น้ำก็ต้องให้ดีๆนะโอเคเราให้ตลอดอยู่แล้ว ปลูกอะไรเดียว เดี๋ยวนะตอนนี้เราปลูกอะไรบ้างเนี่ย โทมาโตะ เนกิ งั้น นัตสึแล้วกัน
よっ、それ。
โอเค เราจะไปทันไหมมันจะค่ำก่อนไหม น้ำฝนสร้างเรียนภาษาญี่ปุ่นมาได้สักพักแล้วยังจำคำศัพท์ยังไม่ได้เลยช่วยบอกวิธีจำหน่อยได้ไหมถ้าเราต้องการจำคำศัพท์นะครับพี่ดิวแนะนำให้เราเรียนประมาณ3 เดือน เรียนทุกวันวันละชั่วโมง3 เดือนนะครับเราถึงจะเริ่มจำคำศัพท์ได้นะ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับถ้าอยากจำเร็วกว่านั้นก็คือเรียนคันจิ แล้วก็จำคำศัพท์ไปพร้อมๆกับคันจินะครับแนะนำให้ไปดูคลิปที่พี่ดิวสอนคันจินะได้คำศัพท์เยอะมากแล้วก็พี่ดิวจะมีคลิปสอนคำศัพท์ในชีวิตประจำวันนะครับพิมพ์ว่าท่องคำศัพท์กับพี่ดิวอ่ะแล้วก็ไปฝึกท่อง นั่นแหละประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะครับท่องไปเรื่อยๆ เราจะได้คำศัพท์เยอะมากนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือเรียนกับพี่ดิวครับขอบคุณครับ มีคลิปสอนฟรีนะไปดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์คันจิ แล้วก็นู่นนี่นั่นพี่ดิวทำคลิปไว้เยอะอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้เนาะ ซูเปอร์ซังบอกลุมจำไม่ได้สักคำเลยไม่เจ๊ง ระดับซุปซังแล้วเนี่ย ระดับบอสซุปทำไมจะจำไม่ได้อู้ เดี๋ยวนะพี่ดิวต้องการไปหาน้องผู้หญิงอ่ะมันจะไปทันไหมเนี่ย จะได้บอก ไอโคโตบะเราจะได้ไปตรงนี้ได้อยากรู้ว่ามันมีอะไรนี่ไง มาแล้ว
来たわね、しんのすけ。わかってるでしょうね。
โหมาครบ4คนเลยเดี๋ยวฮัลโหลทำไมคาซามะคุงมี2คนเนี่ย <laughs> อันนี้ดูดีๆก็เหมือนโบจังนะแค่ไม่มีน้ำมูกนะครับอันนี้ดูเหมือนเนเน่จังเนาะคิตาวะเนะมาแล้วสินะชินโนสเกะวากัตเตรุเดโชเนะรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงเพื่อนๆครับจำไว้นะวากัตเตรุก็คือเข้าใจอยู่เดโชเนะก็คือใช่ไหมนะ ซึ่งมันแปลตรงๆไม่ได้ครับ อุ้ยรถไฟรถไฟรถไฟอุ้ยรถไฟวิ่งผ่านด้วย ว้าวรถไฟสีแดง อ่ะทีนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าคนญี่ปุ่นจะพูดว่าวากัตเตรุเดโชเนะตอนไหน ก็อย่างที่พี่ดิวแปลให้นะครับวากัตเตรุเดโชเนะก็คือรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง วากัตเตรุเดโชเนะมันไม่ได้แปลว่ารู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงแต่คนญี่ปุ่นจะชอบตอนที่อยากจะสื่อว่าเข้าใจใช่ไหมว่าต้องทำยังไงโอเคปะ ดังนั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจนิดนึงนะวากัตเตรุเดโชเนะเข้าใจใช่ไหมว่าต้องทำยังไงใช่ครับพี่ริวเข้าใจเราต้องบอกรหัสลับของแต่ละคนไง ถามว่าจำได้ไหมคือ ต้องได้เดาแล้วล่ะครับทุกคน ต้องได้เดาแล้ว <laughs> 病気かなさんถามว่า先生今日土日ではないのになぜしんのすけをやってるのคือเรื่องมันมีอยู่แว่昨日日本語能力試験みんな受けに行ったんですけど多分ねすっげえ好かれてると思うんだ。でめちゃくちゃ好かれてる人たちに対してさ、いきなり勉強させちゃうとかわいそうかなと思って。なので今週休みにして来週月曜日から勉強するっていう風にしました。なんで今週いっぱい多分ゲームやることになると思うな。いいよねゲーム。でさ、みんなにね今週勉強お休みしますって言ったらさ、みんな喜びすぎちゃって、やったーとか言ってさ。 <laughs> かわいいよね。ปกติแล้วคือถ้าพี่ริวบอกว่าจะพักสอนเนี่ยทุกคนแบบว่า นึกว่าจะเสียใจกันไม่ แชร์ในไลน์ว่าจะพักสอนแล้วแฮปปี้กันเย่กันใหญ่เลยออกหน้าออกตาเกิน
さあ、3つの合言葉をキューティーリリーに伝えなさい。
さあ、3つの言葉を合言葉をキューティーリリーに伝えなさい。จงบอกมาให้คิวตี้ลิลี่นี้ทราบถึง合言葉3ข้อ
合言葉は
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 ちゃんりんしゃん。
จันลินช่าง อย่าบอกนะว่าชินจังจำได้หมดอะ
ズコー！
สุดยอด เดี๋ยวนะชินจังเป็นอัจฉริยะหรือเปล่าพี่ยังจำไม่ได้เลยชินจังจำได้ไงวะเนี่ยซึโก้มาจากคำว่าซึโก้ย
バリバリの昭和親父ネタ。
<laughs> パリパリの昭和親父ネタ。
บาริบาริ บาริบาริก็คือพี่ดิวบอกแล้วใช่ไหม มันเป็นแบบว่าเสียงเบิ้ลเบิ้ลมอไซค์บึ้นบึ้น โชวะก็คือสมัยโชวะโอยาจิก็คือตาลุงเนตะก็คือมุกมุกตาลุงสมัย โชวะชัดๆเลย
これわかるやついるのか？
これわかるやついるのかมันมีคนเข้าใจมุกนี้ด้วยเหรอเนี่ยโคเระคือสิ่งนี้นะครับวาการุคือเข้าใจยัสึก็คือ มันอะ อิรุโนะกะจะมีเหรอ มันจะมีคนเข้าใจมุกนี้เหรอเนี่ย
えへへへ。
<laughs> ไม่น่ารอด
しんのすけ、真面目にやりなさい。
แน่นอนครับชินโนสเกะมีเหรอจะจำได้ <laughs> แล้วถึงแม้จะจำได้มีเหรอเขาจะพูดตรงๆ พูดมั่วสิครับทุกคนครับรออะไรอยู่ครับมาจิเมเนียเรียไซ โดนดุนะครับตั้งใจกว่านี้หน่อยสิ
合言葉はマガランジャーだぞ。
合言葉はマガランジャーだぞ
お兄ちゃん。
โอนี้จังพี่ชายไหนใครเป็นพี่ชายคนไหน
しんのすけ、正解だ。大正解だ。
อ้าวถูกด้วยเหรอชินจังสรุปเก่งใช่ไหมเนี่ย ชินโนสเกะเซไกดะถูกแล้วไดเซไกดะถูกแบบใหญ่เลย คือเซไกมันแปลว่าถูกนะไดเซไกก็คือถูกถูกนะครับ
そう、俺たちこそ
ใช่พวกฉันก็คือ
この村の防衛隊。
ผู้พิทักษ์หมู่บ้านนี้ เดี๋ยวนะ คุ้นๆอ่ะ <laughs> โคโนมุระโนะโบเอไตโบเอไตก็คือคนที่มีหน้าที่เป็นหน่วยปกป้องนะครับก็คือผู้พิทักษ์หมู่บ้านนั่นแหละ
マガランジャー Z だ。
มาการันจาเซตโตะเดี๋ยวนะ คุ้นๆว่า มันเหมือนมาจิงคาเซตโตะที่ซุปซังชอบหรือเปล่านะ <laughs> คือเหมือนมีครั้งหนึ่งซุปซังพูดถึงมาจิงกาเซตโตะหรือเปล่าที่มันเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆป่ะ ที่พี่ริวบอกว่าเกิดไม่ทันอ่ะ นั่นแหละ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ริวโนสเกะ จะมาโนสเกะอีหยัง <laughs> อันนั้นมันชินโนสเกะจะมาพี่ริวโนสเกะได้ไง อ๋อจะบอกว่าพี่ริวน่ารักเหมือนชินโนสเกะใช่ไหมไม่น่าใช่